สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นในวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับ ใครชอบเทรดสดชนข่าว ห้อง VIP อาจารย์พี่หมีเราก็มีเหมือนกันครับ VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ Lots of Gold ใครที่สนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย Forex for You ครับกับโปรโมชั่นใหม่ ชวนมากยิ่งได้มาก ชวนเพื่อนของคุณเข้ามารับทันที 50 US ดอลลาร์ครับผม XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับผมสำหรับข่าวเศรษฐกิจในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยเราไปเริ่มต้นกันที่ประเทศรัสเซียก่อนเลยนะครับล่าสุดแล้วสำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานมาว่าปูตินสั่งชัตดาวน์ภาคธุรกิจทั่วประเทศหลังผู้ป่วยผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เนี่ยพุ่งไม่หยุดเลยนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะฮะผู้นำของรัสเซียได้ให้การอนุมัติข้อเสนอของรัฐบาลรัสเซียในการสั่งปิดสถานที่ทำการของภาคธุรกิจทั่วประเทศเป็นเวลา1สัปดาห์เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รวมไปถึงผู้เสียชีวิตครับทั้งนี้คำสั่งดังกล่าวนะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคมจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนแต่บรรดาพนักงานจะยังคงได้รับเงินเดือนในช่วงที่มีการปิดธุรกิจดังกล่าวครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับกล่าวว่าคำสั่งดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีผลบังคับใช้ก่อนวันที่ 30 ตุลาคมและอาจจะมีการขยายเวลาออกไปเกินวันที่ 7 พฤศจิกายนสำหรับในบางภูมิภาคทางด้านของสำนักนายกเทศมนตรีกรุงมอสโกนะครับออกแถลงในวันนี้ว่า เขามีคำสั่งให้ประชาชนที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีและยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับต้านโควิด -19 เนี่ยจะให้อยู่บ้านเป็นเวลา 4 เดือนเลยทีเดียวขณะที่ภาคเอกชนจะต้องให้พนักงานอย่างน้อย 30% ทำงานที่บ้านหลังจากที่จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่น่าติดตามนะครับก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเหมือนจะเคยได้ยินข่าวดีมาบ้างแล้วนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรัสเซียเองอังกฤษเองก็กลับมามียอดผู้ติดเชื้อนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับข่าวต่อมาครับนักทุนเรายังอยู่กันที่ประเทศรัสเซียนะครับแต่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ NATO กันบ้างดีกว่าเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันสถานการณ์นะครับความขัดแย้งในภูมิรัฐศาสตร์ครับรัสเซียเตรียมปิดสำนักการทูตของรัสเซียประจำองค์การ NATO ที่ตั้งอยู่ในกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะครับและจะถอนใบรับรองสำนักการทูตของ NATO เพื่อตอบโต้เหตุขับนักการทูตก่อนหน้านี้ครับทุกท่านสำนักข่าว TNN World มีการรายงานไว้นะครับว่านับตั้งแต่วิกฤตที่รัสเซียผนวกกับไครเมียเข้าเป็นส่วนหนึ่งในช่วง 7 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ปี 2014 นะครับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและก็องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือที่เรียกกันว่า NATO เนี่ยก็ตกต่ำลงอย่างต่อเนื่องและมาถึงจุดที่เรียกว่าต่ำที่สุดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ครับจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานร้าวลึกและยากที่จะหวนคืนนะครับเริ่มต้นมาจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็คือวันที่ 6 ตุลาคมครับองค์การ NATO ได้ขับนักการทูตของรัสเซีย 8 คนออกจากสำนักการทูตรัสเซียประจำ NATO โดยกล่าวหานักการทูตรัสเซียทั้ง 8 คนว่าเป็นสายลับทำให้จำนวนนักการทูตที่ประจำอยู่ที่สำนักการทูตรัสเซียในกรุงบรัสเซลส์สำนักการใหญ่ของ NATO เนี่ยลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับเหลือเพียง 10 คนเท่านั้นแล้วก็เพื่อเป็นการตอบโต้เหตุการณ์การขับนักการทูตรัสเซียครั้งนั้นเองทำให้เมื่อวานนี้นะครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเนี่ยเปิดเผยว่ารัสเซียจะปิดสำนักการทูตของรัสเซียประจำองค์การ NATO ที่ตั้งอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมครับและจะถอนใบรับรองสำนักการของ NATO ด้วยนะครับที่ตั้งอยู่ที่กรุงมอสโกครับโดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อเป็นการตอบโต้ที่ NATO ขับไล่นักการทูตของรัสเซียครับทุกท่านนักวิเคราะห์นะครับก็มองว่าการที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับเดินเกมหยุดความสัมพันธ์ทางการทูตกับ NATO เช่นนี้เนี่ยเป็นก้าวย่างที่สมเหตุสมผลนะครับเพราะไม่เพียงแต่เขากลัวที่จะกลายเป็นคนอ่อนแอเท่านั้นแต่ผลจากการลงประชามติเมื่อปี 2020 ที่ย้ำชัดเจนว่าปูตินเนี่ยจะสามารถอยู่ในทำเนียบเครมลินต่อไปได้จนถึงปี 2036 เลยทีเดียวหรือหมายความว่าจะทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นการที่แสดงบทบาทเนี่ยก็อาจจะต้องมีการแข็งกร้าวบ้างนะครับในบางกรณีครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่เราจะต้องจับตามองเป็นพิเศษครับข่าวสุดท้ายนี้ครับนักทุนเราย้อนกลับมาแถวๆประมาณเอเชียแปซิฟิกกันหน่อยแล้วกันนะครับจีนเรียกร้องให้สหรัฐยุติปฏิบัติการเสี่ยงอันตรายในทะเลจีนใต้ต่างคนก็ต่างเรียกร้องอเมริกาก็มองว่าการกระทำของจีนเนี่ยยั่วยุทางฝั่งของจีนก็มองว่าอเมริกาครับคุณเนี่ยกำลังยั่วยุเรามากกว่าอีกนะมาดูกันดีกว่าครับกระทรวงกลาโหมของจีนครับเรียกร้องให้สหรัฐนะฮะยุติการปฏิบัติการทางการทหารในทะเลจีนใต้โดยระบุว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงในภูมิภาคและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุรวมถึงการรั่วไหลของนิวเคลียร์ในน่านน้ำยุทธศาสตร์ครับ ฐานเคอเฟยนะครับโฆษกกระทรวงย้ำถึงความต้องการของจีนสำหรับคำอธิบายที่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือดำน้ำของสหรัฐที่ชนกับวัตถุลึกลับในน่านน้ำพิพาทเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาพร้อมระบุว่าถ้อยแถลงของรัฐบาลสหรัฐที่มีต่อเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้นนะแล้วก็ไม่มีความชัดเจนเลยแนวทางที่ไร้ความรับผิดชอบและซ่อนเร้นเหล่านี้ขาดความโปร่งใสซึ่งอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดและการตัดสินที่ผิดพลาดจีนและประเทศเพื่อนบ้านในทะเลจีนใต้นะครับต้องตั้งคำถามถึงความจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงเจตนารมณ์ที่แท้จริงของสหรัฐนะครับก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับหากว่าใครจำได้คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการรายงานมาว่ากองทัพเรือสหรัฐนะครับ USS Connecticut นะครับซึ่งเป็นเรือดำน้ำพิฆาตแบบจู่โจมรวดเร็วเนี่ยนะครับผมเข้าไปชนกับวัตถุใต้น้ำที่ไม่ทราบชนิดในทะเลจีนใต้เมื่อประมาณช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับทุกท่านทำให้ลูกเรือเนี่ยได้รับบาดเจ็บกันหลายคนเลยแต่ก็ในการรายงานออกมาเนี่ยก็ไม่ได้บอกนะว่าไปชนกับอะไรที่มันมีความชัดเจนครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารในช่วงเย็นครับสวัสดีครับ